ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปคุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะคะ เมื่อสักครู่ก็วันเกิดเนาะ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้คุณไมค์ ภัทรเดชก็วันเกิดเช่นเดียวกันค่ะนะคะ
อ่า
แต่ว่าวันเกิดของหนุ่มไมค์เนี่ยปีนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงาสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าครอบครัวติดโควิดจะเป็นยังไงไปฟังรายละเอียดค่ะ
เป็นวันเกิดที่เหงาที่สุดในชีวิต
ทำไมอ่ะ
พอดีที่บ้านเป็นโควิด นะครับ ก็มีหลานที่มาจากขอนแก่น ครับ ก็ เอาโควิดมาแล้วก็ จริงๆเราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร แต่ว่าเป็นห่วงคุณแม่ นะครับ ก็คือที่บ้านเนี่ยติดทุกคนยกเว้นผม วันเกิดก็อยู่คนเดียวกับน้องของขวัญที่บ้าน เอาเหงาเป่าเค้กคนเดียว ครับ แต่ก็มีคนส่งเค้กมาให้ครับ ก็มีเค้กก้อนแรกของปีนี้ครับ
เป็นก้อนแรกเลยใช่ไหม
ก้อนแรกเลยปีนี้ฮะก็ให้เค้กมาอร่อยมาก ก็เนี่ยได้เค้กของปุ๊กลุกนี่แหละนะครับ ก็มีเค้กของ อวยพร
คำอวยพรรูปด้วยอะไรด้วยแบบ ซึ้งเลย
ก็หลายอย่างเห็นได้ไงรู้ได้ไงว่าซึ้ง
หมายถึงที่เขาโพสต์ไงที่เขาโพสต์ในไอจ
อ๋อใน IG ใช่ไหม ครับ ก็เข้าไปอ่านก็
ี
รู้สึกมีความสุขขึ้น ครับ จากที่แบบเราก็อยู่บ้านคนเดียวเราก็เป็นห่วงทุกคนได้ไปเห็น IG เขาเราก็มีความสุขขึ้นที่อย่างน้อยก็มีคนคนนี้ที่อยู่เคียงข้างเรา ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่า ก็โทรคุยกันครับ โทรคุยกันอวยพรกันทุกปีอยู่แล้ว ครับ แต่ปกติเราจะเจอหน้ากันในครอบครัวเจอหน้ากันอวยพรกันอะไรเงี้ย แต่ปีนี้ก็เปลี่ยนเป็นโทรคุยกัน คือเราอยู่ในสถานะแปลกๆมันคุยกันได้ทุกเรื่อง
แปลก
ครับ คือเราเป็นให้กันได้เกือบทุกอย่าง เป็นเพื่อน เป็นอะไร เป็นที่ปรึกษา เพราะว่าอย่างเงี้ยมันมีความสุขมากกว่าที่เราจะเป็นเจ้าของความรู้สึกของกัน เป็น เราอยากจะไปก้าวก่ายกันอะไรเงี้ย ผมว่าเงี้ยโอเคแล้ว
นะคะ แต่ว่ายังไงถึงแม้ว่าจะเป็นวันเกิดที่แสนเงียบเหงาเพราะว่าครอบครัวติดโควิด แต่ว่าก็ยังมี
ค่ะ
จะเรียกสถานะว่าอะไรดีนะ เพราะว่าเขาไม่ให้พูดว่าเป็นแฟนนั่นคือคุณปุ๊กลุก
ใช่เป็นเพื่อนสนิทไงเป็นเพื่อน
นะคะ แต่ว่า เป็น แต่ก็เป็น
<laughs> เป็นเพื่อน
เพื่อน นะคะ แต่ว่าก็ยังมีการลงรูปอวยพรให้
ค่ะ เขาบอกว่าไม่ขอจำกัดสถานะเขากับแบบนี้แบบนี้ด้วยกัน
แต่ดีนะ เนาะไม่ต้อง
แต่อีกคนนึงห้ามมีใครนะแต่อีกฝ่ายห้ามมีใครนะ
โฟกัส ห้ามมีใคร
ห้ามมีใครนะ
ต่างฝ่ายห้ามมีใครแต่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
เออ ใช่
นะคะยังไงก็ Happy Birthday หนุ่มไมค์ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะ